สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ โอไฮโอโกไซมาสื่อสวัสดียามเช้าเจ้าค่ะ Good morning thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะตอนนี้กานิกาก็อันนี้ก็คือไก่นะคะหน้าอกไก่นะคะเหมือนทำไก่ชุบแป้งทอดหรือหมูชุบแป้งทอดนะคะอันนี้ก็คือใบชิโซะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือชีสนะคะอันนี้ก็ตรงหน้าอกไก่นะคะตรงนี้หน้าอกไก่นะคะเราก็จะมาทำแบบนี้เลย ม้วนๆใส่ชีสแบบนี้เลยนะคะอย่างนี้เลยค่ะแบบนี้เลยนะคะอืมแล้วทีเนี้ยเออกานิกาก็จะมาทำแผ่นใหม่ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะคะคืออย่างนี้ เราใส่ชิโซะนะคะหรือใบโหระพาก็ได้ถ้าเกิดเรามีนะคะอันนี้ก็เป็นเม็ดบ๊วยนะคะบ๊วยที่กานิกาสับมาแล้วนะคะเพราะกานิกาชอบทานเปรี้ยวค่ะ นี่เลยค่ะก็เลยใส่บ๊วยแบบนี้เลยนะคะเปรี้ยวนะคะเราจะเอามีน้ำจิ้มของเขานะคะเช่นเราจะเอาน้ำจิ้มแม่ประนอมก็ได้อะไรก็ได้มันอยู่ที่เรานี่แหละค่ะแล้วก็จะม้วนแบบเนี้ยแล้วกานิกาก็จะใส่ชิโซะไปอีกใบหนึ่งมันอยู่ที่เราค่ะอืมแต่ต้องทอดไฟอ่อนๆนะคะแบบนี้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะแล้วเราก็จะเอาแผ่นอีกแผ่นหนึ่งนะคะต้องทำให้มันแบบบางๆอะไรประมาณเนี้ยนี่กานิกาก็ชอบทานชีสมาก ก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ชีสเราก็เตรียมมาแล้วนะคะ ชีสขนมปังชีสอะไรก็ได้ค่ะประมาณนี้แหละค่ะแล้วกานิกาก็ ชอบทานเยอะๆใส่อะไรก็ทำเยอะๆอะไรประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็หมุนหมุนหมุนแค่นี้แหละค่ะทำแบบง่ายๆนะคะเสร็จแล้วเราก็เอามาพักไว้นะคะแบบนี้เลยแต่ยังมีอีกเยอะนะคะแต่ว่าเราทำให้ดูง่ายๆไข่เราก็ตีธรรมดาอย่างนี้แหละค่ะแล้วเราก็ มันมีแป้งด้วยนะคะแป้งแป้งเอ่อแป้งข้าวโพดก็ได้แป้งสาลีก็ได้นะคะเราก็มาชุบอันนี้กานิกาไม่ได้เอาออกมานะคะเราก็ มาชุบแบบนี้เลย เดี๋ยวมันจะเอาแป้งมาอีกเดี๋ยวกานิกาพักไว้แป๊บหนึ่งกานิกาลืมหยิบแป้งมานี่เลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะชอบตกมาเตะนะเดี๋ยวก็เอาแป้งสาลีมาเลยค่ะ ลืมหยิบแป้งออกมาแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกานิกาหาก่อน เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ไปไหนแล้วเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่แหละนี่แหละลืมค่ะลืมใช้แป้งสาลีหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะเราก็ชุบเอา นี่แหละค่ะ เราก็มาชุบแล้วเราก็ ลืมค่ะลืมค่ะแหมยุ่งวุ่นวายกับชีวิตมากมาก ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ Thank you you so much my friend นี่แหละค่ะกานิกาก็เอามาทำแบบนี้เลย แล้วเราก็เอามา ปะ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 เขาหน่อยๆเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเราก็เอามาชุบไข่อีกทีนึงว่างั้นเถอะแล้วเราก็ ก็เหมือนหมูเหมือนอะไรทั่วไปนี่แหละค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Thank you you so much my friend ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ แบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ก็ทำแบบนี้นะคะ เอามาชุบไข่ก่อน มันอยู่ที่เรานะคะอันนี้มันหลายอย่าง เราก็เอามาชุบกับแป้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ แบบนี้เลย หรือเราจะชุบไข่อีกทีนึง เราจะชุบอะไรก่อนก็ได้อะแต่ตามหลักอะนะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยมานัวอีกทีนึงที่หลังก็ได้ ก็แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย นี่เลยค่ะ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะชุบปะแป้งไปอย่างนี้ก่อนเบาๆบางๆก็ได้ แล้วก็มาชุบกับไข่ มันอยู่ที่เรานั่นแหละ เดี๋ยวมันจะหนา มันจะหนา นี่เลยค่ะ เอาออกมาน้อยๆก่อน ตอนนี้กานิกาทำอะไรมือเติบ แบบนี้เลยค่ะ อืม นี่แหละค่ะ แล้วเราก็เอาไปชุบไข่อีกทีก็ได้ หรือจะแบบนี้เลย อืม ถ้าเราอยากให้แป้งมันติดเยอะๆนะคะ อืม ตัวนี้ก็เอามาชุบเกล็ดขนมปังอีกทีนึง อันนี้มันหนามาก แต่เวลาทอดอ่ะ มัน <laughs> มันหนาใช่ไหมคะ เพราะว่าเราทำทานกันเอง อะไรแบบนี้ต้องทอดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำทานเองก็จะเป็นลักษณะ เอ่อ เดี๋ยวตัดตัด ต้องทำตีเนื้อไก่ให้มันบางกว่านี้นะคะ ถ้าทำขายแล้วเราทำทานเองไม่เป็นไรค่ะ แบบนี้ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ซาซาเขาเรียกว่าซาซามินะคะ แล้วก็ตั้งน้ำมันร้อนๆ ไฟอ่อนๆนะคะ ร้อนด้วยแต่ต้องไฟอ่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน Thank you you so much my friend ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย